ตอนนี้ป้าเล็กอยู่กับช่างอีกคนนึงนะคะ สวัสดีค่ะช่างอ่าสวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับพี่เล็ก
คนนี้เป็นรุ่นน้องป้าเล็กนะคะอ่ะช่างแนะนำตัวเลย
ครับ อ่าผมชื่อเอกสิทธิ์อินทมาครับชื่อเล่นชื่อก๊อก
อ่าช่างก๊อก
ก็มาเอ่อมาเข้าคอร์สเป็นช่างอลูมิเนียมกับพี่เล็ก นะครับ มาจากผมมาจากอำเภอปากช่อง ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า ทำไมตัดสินใจมาไกลข้ามได้หลายจังหวัด เพราะว่าก็ประทับใจจากการคุยการคุยการดูคลิปของช่างหมู นะครับ คือผมก็รู้สึกคำหนึ่งว่าเอ่อช่างหมูพอแล้วช่างหมูอยากจะถ่ายทอดความรู้อันตรงเนี้ยผมผมประทับใจตรงนี้ผมก็เลยตัดสินใจ ข้ามมาหลายจังหวัดเพื่อเพื่อมาเป็นลูกศิษย์ของช่างหมูครับ
อืม
อืม
แล้วคนนี้พิเศษนะคะ คนนี้มานอนสวนไผ่มีสุขด้วย
อืม
เรามีที่พักค้างให้ฟรี
อืม
ถ้าไม่กลัวความเป็นธรรมชาติความเงียบๆ นี่เขาอยู่ได้ แล้วก็อยู่มาคืนนึงละ
อืม
แต่วันนี้เรามาคุยเรื่องงานดีกว่า วันนี้ผ่านไปหนึ่งวันกับการเรียน เป็นไงบ้าง ได้อะไรบ้าง
ก็เป็นอย่างที่เอ่อช่างหมู ว่านะครับ <laughs> คือตรงเนี้ยผมว่า พิเศษตรงที่ว่าเอ่อช่างหมูเนี่ยไม่รับลูกศิษย์เยอะ แล้วก็ผมก็ประทับใจด้วยว่า รุ่นผมเนี่ยมีลูกศิษย์แค่สองคนคือผมกับพี่เก่ง ได้ตัดทุกอย่างนะครับ ทุกชิ้นได้ถามแล้วก็มีคนดูเออหมายถึงอาจารย์ดูคือเราถึงผิดมันก็แก้ได้ ซึ่งเอ่อการอบรมอะไรพวกนี้จะหายากที่จะเป็นคอร์สแบบตัวต่อตัวอย่างนี้นะครับผมว่าตรงนี้ก็เป็นความประทับใจของผม
เดี๋ยวผลงานที่ช่างจะทำทั้งหมดเนี่ยนะป้าเล็กก็จะอัปเดตให้คนที่สนใจนะคะ ได้ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาติดตามช่างก๊อกแล้วก็ช่างเก่งลูกศิษย์คนแรกของช่างหมูนะคะว่า
ครับ อืม
จะเป็นยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะ
อ่าครับเจอกันครับ